อืมถ่ายโค้งหักซอกนครไทยบ่ทันด่านซ้ายขึ้นมานครไทยได้ไหม หักซอก มีแต่โค้งหักซอกโค้งตีเข้าพี่น้อง โอ้มุนเอเลเลยนักมวยเบิดสนามถนนสายนี้นะ โถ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 คุณนะมวนหน้ามวนหลัง โถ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  สุดยอดเลยพุ่นนะสายไฟก็มาลงมาเส้งพาดไปนะ มาลงมาเลงอยู่ ถนนนะ โอ้กระย้อนไทยเลยเพิ่นมาอยู่นำภูนำผ้าเนาะ โอ้โถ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  ทางโค้งเดี๋ยวพ่อเอา เขาใส่สีแดงๆไว้นะ อืม โถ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  ตะกี้นะค่อยขี่รถ บัสไปอันพิษณุโลก
อืม
ก็มาฮอดทางโค้งนะอู้ยค่อยเสียวนำรถบัสก็ดอก
อืม
แต่ย้อนค่อยคิดขับได้รถกับรถเก่าๆห่างๆซ้ำ รถอุดรพิษณุโลกนะ
อืม
โอ้โอ้ย สุดยอดหนทางจังหวัดเลยพี่น้อง อันนี้คือเส้นทางจากด่านซ้ายจะไปนครไทยครับผม โอ้ยพูนะพูนะพูนะอันนี้ละฮักซอกใจนะค่อยบานะ
โอ้ย
เอาดีๆพอเอา อืมนี่นะนี่นะนี่นะหักซอกนี่ละพี่น้องเบิ่งพอพอเบิ่งทางถนนนะพอ น้องวินซะเนาะ หักซอกไปนะ ถนนพี่น้องสั่นทีลีทีลีก่อนนี้นะพูนะพูนะพูนะเห็นบ่แลนลงภูเขานะอืม พูนะพูนะพูนะ คันค่อยบอกขี่รถนี่คันค่อยบอกยานเลื่อนนี่ค่อยสิกิงลงรถวันนี้นะ โอ้ยมันสั่นพี่น้อง ทีลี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  โอ้ย นี่นะนี่นะนี่นะด่านซ้ายไปนครไทยพี่น้องเอ๋ย นครไทยนี่ก็ไทยเลยเองเต็งลิ ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อก็สิไปไทยไทยอันพี่น้องไทยเลยนครไทยเด้อมื้อนี้ค่อยสิไปบุญประจำปีนครไทยจะมาบุญนี่ยังเพิ่นบุ เพิ่นบอกไปก็ไป
งานพอยัง
พอคนบางกังห้าเวอ
เออ
หรือพอคนผ้าเหมือง
เออ
เอาทางเอ้ยเออเอาเพิ่นเอา
เออแต่บ่รู้จักเลยแต่ว่าพอคุณพอคุณนี่จะว่าพอคุณยัง
เออติ
เออ
หรือพอคุณบางอย่าง
แม่นว่า
ไอ้พอคุณจังดิ
เออ
พูนะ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  อืม โอ้คือริวริวริวเท่าละพ่อเอา โอ้ยพอเรายุ่มตีนนำกับบ่พันไว้เฮ้ย โอ้ย
เจ้าเสียค่อยโหลดบ่ผิดหวังหรอก
โอ้มันสั่นเฮลีเฮลีดีเนี่ย พูดนะพูดนะ พี่น้องเอ๋ย โอ้เรื่องเอิมเสริมสงสัยเขาให้กำลังสุกบ่ เขาโพดกับห้องกันพี่น้อง มันสิเป็นดอกเหล่าดอกหญ้ากับบ่จักบุ พูดนะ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  โอ้ย เป็นรีซอสรีเซตก็ได้เดินนี่เด้อผากันเฮ็ดเด้อ อีกสามสิบสามกิโลถึงนครไทยทางโค้งข้างหน้าอุบัติเหตุบ่อยครั้งได้ยินบอกเขาเขียนบอกนะ
เออ
เออ อ้าวจังหวัดพิษณุโลกแล้วพี่น้องปั่นกันแล้วปั่นกันเนี่ยปั่นกันมองแม่น้ำห้วยนี่นะ เขตอำเภอนครไทยแล้วปะเนี่ยออกจากเมืองเลยแล้วเด้อ <laughs> โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่
ไปจังหวัดอื่นแล้วปะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วเนี่ย
เออไปพิษณุโลกแล้วเนี่ยอำเภอนครไทยแล้วเนี่ย สงสัยตะกี้สิแม่นแดนคนไทยเนาะนี่นะ
เออเนาะ